สวัสดีครับนักเรียนมาพบกับคุณครูปองอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ครูปองก็จะมาสอนเรื่องรูปสามเหลี่ยมนับในเรื่องของการจำแนกชนิดของรูปสามเหลี่ยมโดยพิจารณาจากขนาดของมุม ก่อนอื่นครูปองอยากให้นักเรียนดูนี้ก่อนนะครับ อ่าอยากให้นักเรียนดูรูปสามเหลี่ยมทั้งสามรูปและให้นักเรียนบอกคุณหน่อยว่ารูปสามเหลี่ยมใดที่มีมุมทุกมุมเป็นมุมแหลม รูปสามเหลี่ยมใดมีมุมหนึ่งมุมเป็นมุมฉาก และรูปสามเหลี่ยมใดมีมุมหนึ่งมุมเป็นมุมป้านอ่าให้นักเรียนสังเกตดูนะครับ อ่าเดี๋ยวครูปองจะเฉลยนะครับรูปสามเหลี่ยมที่มีมุมทุกมุมเป็นมุมแหลมได้แก่รูปรูปนี้ครับอ่านักเรียนจะสังเกตนะครับจะสังเกตดูว่ามีมุมทุกมุมเลยเป็นมุมแหลมเห็นไหม นะครับสองรูปสามเหลี่ยมใดที่มีมุมหนึ่งมุมเป็นมุมฉากก็คือรูปนี้สัญลักษณ์มุมฉากเป็นแบบนี้ นะแล้วก็สาม รูปสามเหลี่ยมที่มีมุมหนึ่งมุมเป็นมุมป้านอ่ามีลักษณะตามนี้ นะครับเพราะฉะนั้นการจำแนกชนิดของรูปสามเหลี่ยมโดยพิจารณาจากขนาดของมุมจะมีด้วยกัน สามชนิดครับได้แก่อะไรบ้างที่เมื่อกี้คุณครูปอง ได้บอกไปแล้วนะครับหนึ่ง นะครับรูปสามเหลี่ยม อ่าเขียนสามเหลี่ยมแบบนี้สามเหลี่ยม มุม แหลม นะครับ ลักษณะของรูปสามเหลี่ยมมุมแหลมเมื่อกี้ได้เห็นแล้วนะครับลักษณะของรูปสามเหลี่ยมมุมแหลม อ่า รูปสามเหลี่ยมมุมแหลมจะมีมุมทุกมุมเป็นมุมแหลมครับ อ่ามีมุมทุกมุมเป็นมุมแหลมแบบนี้นะเพราะฉะนั้น ลักษณะของรูปสามเหลี่ยมมุมแหลมก็คือมุม ทุก มุม เป็น มุม แหลม นะครับอันนี้คือชนิดแรกนะครับชนิดที่สองคือรูปสามเหลี่ยม รูปสามเหลี่ยมอะไรครับ รูปสามเหลี่ยมมุม ฉากครับ อ่ารูปสามเหลี่ยมมุมฉากจะมีมุมหนึ่งมุม เป็นมุมฉากครับ อ่า จะมีมุมหนึ่งมุมเป็นมุมฉากนะครับเพราะฉะนั้นลักษณะของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากก็อย่างที่ครูได้บอกไปมี มุมหนึ่ง มุมเป็น มุม ฉาก นะครับและชนิดสุดท้ายนะครับก็คือรูปสามเหลี่ยมอะไรเอ่ย รูปสามเหลี่ยมมุม มุมป้านครับ รูปสามเหลี่ยมมุมป้านจะมีมุมหนึ่งมุม เป็นมุมป้านครับนักเรียนครับ อ่า อีกสองมุมเราไม่ต้องดูพอเรามองเห็นปุ๊บเอ๊ะมันมีหนึ่งมุมเป็นมุมป้านมันคือรูปสามเหลี่ยม มุมป้านครับลักษณะก็คือมี มุมหนึ่ง มุมเป็น มุม ป้าน นะครับอันนี้ก็คือการจำแนกชนิดของรูปสามเหลี่ยมโดยพิจารณาในเรื่องของ ขนาดของมุมครับ นะครับ สรุปอีกทีหนึ่งมีกี่ชนิดครับด้วยกันหนึ่ง รูปสามเหลี่ยมมุมแหลมมีมุมทุกมุมเป็นมุมแหลมสองรูปสามเหลี่ยมมุมฉากมีมุมหนึ่งมุมเป็นมุมฉากถ้าเรามองเห็นหนึ่งมุมเป็นมุมฉากนั่นคือรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก สามรูปสามเหลี่ยมมุมป้าน จะมีมุมหนึ่งมุมเป็นมุมป้าน นะครับ ความรู้เพิ่มเติมนะครับ รูปสามเหลี่ยมทุกทุกรูปนะครับจะมีมุมแหลมอย่างน้อย สองมุมด้วยกัน นักเรียนสังเกตดู รูปสามเหลี่ยมมุมแหลมมีอย่างน้อยสองมุม รูปสามเหลี่ยมมุมฉากมีอย่างน้อยสองมุม และรูปสามเหลี่ยมมุมป้านก็มีอย่างน้อยสองมุมที่เป็นมุมแหลม นะครับอันนี้คือความรู้เพิ่มเติมนะครับวันนี้ครูปองก็ขอจบนะครับในเรื่องของการจำแนกชนิดของรูปสามเหลี่ยมโดยพิจารณาจากขนาดของมุม นะครับ เดี๋ยวเราพบกันในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรติดตามครูปองนะครับเดี๋ยววันนี้ครูปองลาไปก่อนสวัสดีครับ